หมุนทุกตัวเลยค่ะ
หมุนติ้วติ้วเลยเห็นไหม เราทำอยู่ในบ้าน มาดูวันนี้ครับ ดูวันนี้น้ำแรงครับ เขาจะว่าไง
อันนั้นเด้คืออันคือบ่ตรงขึ้นอีกวะ เอามัดไว้เทิงหั้นเลย เวอร์วังอลังการครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับขึ้นไอ้ขาวไปแล้ว วันนี้
การทดลอง
วันนี้เราจะไปทดลองที่ทุ่งนาครับ เวอร์วังอลังการไปอีกแล้ว <laughs>
เป็นโปรเจกต์ทดลองครับพี่น้อง
อ่า
โปรเจกต์ทดลอง แต่ว่าตัวจริงคือตัวนี้
จริงกับว่าเขาห่มเด้
ตัวนี้เรา ถ้าตัวนั้นผ่านนะครับผมถ้าตัวนั้นผ่าน
อืม
ได้ได้การครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่
เครื่องใหญ่เครื่องอันนี้เลย
บักกิ้งล้อมันนี่ เอาบักใหญ่ๆเลยครับ สี่อันครับ ใหญ่ๆเลย
ความฝันอันยิ่งใหญ่
สี่วงเนาะ หมุนเวียนเลย น้ำไหล สองนิ้ว
ความฝัน
มอเตอร์สูบน้ำต้องประมาณ แรงครึ่ง
อืม เดี๋ยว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  มาพ้อกันอยู่ทุ่งนาค่ะ บัดทีนี้แก่มาแล้ว ใส่รถมาแล้วค่ะ อันนี้เป็น ตัวทดลองค่ะ เครื่องนี้เป็นตัวทดลอง หืม มันอิหยัง กำลังถางหญ้าออกจักหน่อยค่ะ พอได้เห็นหม้องตั้ง มันหยัง ค้างเนาะบ่ได้ปลูก อยู่อันนั้นมันเนาะ อ๋อ ถางออกจักหน่อย เครื่องตัดหญ้าบ่เอามา มีอยู่เดะเครื่องหนึ่ง เป็นเครื่องสะพายของผู้ใด
เป็นไง
เครื่องตัดหญ้า
พิเศษ
แกะออกแกะออก จมลงข้างใต้ก่อน อันนี้ก็ของแข้งของขาดีดี
สาเหตุที่ผมคิดค้นพัฒนา นี่ครับผมคิดมานานแล้วแหละนะครับ ประเด็นก็คือ ที่นี่มันไม่มีไฟฟ้าครับ ที่นี่ห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณ นี่บ้านก็อยู่ใกล้ๆนะ แต่ว่าเขาไม่ยอมให้ต่อครับ ไฟฟ้าเนี่ยเขาไม่ยอมให้เราต่อ ต่อสายไฟมาจาก ตรงนี้ประมาณหกร้อยเมตรครับมาถึงตรงนี้ครับ ผมว่าจะลงทุนซื้อ สายไฟแล้วก็ซื้อเสา ต่อมาเองเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ให้
ค่ะห้วย
เขาบอกว่ามัน มันข้ามห้วยครับ ตรงนั้นแล้วก็ หม้อแปลงมันอยู่ไกลนะครับ ไฟตกนะครับ ก็ยังผมก็บอกอยู่นะ ไฟตกก็ไม่เป็นไรครับ ให้มันได้ใส่ไฟ ตลอดไฟได้ก็ดีนะครับ หูอยู่ไฟตกเนี่ยมันสิใส่ ไฟหนักๆบ่ได้ครับพี่น้องใส่ไฟหนักๆบ่ได้ ใส่เสียมใส่ พวกอิหยังที่มันกินไฟหลายๆบ่ได้นะครับเพราะเป็นไฟตกไฟบ่พอ
ต้องพู้น
มันเดินไกล แต่เฮาก็ ก็บอกเขาอยู่ก็แจ้งเขาอยู่ว่าบ่เป็นหยัง ได้ตลอดไฟได้แต่ เครื่องใช้ไฟก็เอาละได้ส่ำใดก็เอาจั่งซี้นะเขาก็ยังบ่ให้ต่ออยู่ดีครับ
เขาบ่ให้ข้ามห้วย
มา
ซื้อมาใช้ เที่ยเดียวตั้งแต่ ซื้อรถมาพู้นล่ะ วิธีใช้ลืมหรือยัง ลืมลงไป มาพบกับพลังงานฟรีของเราอีกแล้วครับผม พามา บ้านนาค่ะพี่น้อง บ้านทงค่ะ พามาเล่นทง ทดลอง พลังงานฟรี ถ้าได้ผลเราก็จะเอาตัวใหญ่ มาทำค่ะ
เราทำอยู่ในบ้าน มาดูวันนี้ครับ ดูวันนี้น้ำแรงครับ เขาจะว่าไง
อันนั้นเด้คือ อันคือบ่ตรงขึ้นอีกวะ เอามัดไว้เทิงหั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงครับเป็นไงครับ
หมุนทุกตัวเลยค่ะ
หมุนติ้วติ้วเลยเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัดไว้เลยไหมคุณ
ดึงไหมอันนี้อันนี้อะไรเขาอะ
ก็เข้าแต่ว่ามันต่ำเกินไป เขาอยู่ต่ำเกินไป
ตัวเนี้ย
แม่น
ประมาณนี้แหละ
อ่ะ เอาหน้าห้องขึ้นก็แล้ว ล้างออกในทั้งข้างมันน่ะ
ยังหมุนขึ้นแล้วนี่ปะ
แม่น
ต้องเอา ปิดไว้ก่อนปิดไฟ
เดี๋ยวก็ดึง ดึงออก
เดี๋ยวเราจะวัดไฟดูครับว่าไฟมันได้เท่าไหร่
ไอ้เอามาไหมล่ะ
นะ
ได้เอามาไหมล่ะ
นี่วะ เห็นหมุนแล้วก็ขั้นตอนแรกวัดไฟเบิ่งว่าไฟได้เท่าไหร่
ได้เอาแนววัด เออ จัดแต่งใหม่ มันหัวแต่จมลงรถ จัดแต่งใหม่ พี่น้อง ตอนนี้อ้ายเลาก็กำลังปรับปรุงค่ะ น้ำ รางน้ำที่แล่นเข้าก็ยังบ่ทันเข้าเป้าค่ะ
รางน้ำรองน้ำยังไม่เข้าเป้าเลยครับพี่น้องครับ
หม้องเหล็กนี่ก็ว่ามันชันหัวเสียบลงค่ะ ก็หากะละมังมา
นี่สีใส่เกียบครับ
ลอง <laughs> ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ค่ะ เก็บหน้าเก็บหลังมาใส่ก็เป็นเครื่องประดิษฐ์แล้วค่ะพี่น้อง เป็นงานทดลองค่ะ เป็นงานทดลอง ความชอบของแต่ละคนค่ะ หลายคนก็ว่าผีบ้าเนาะ บ้าก็บ้าแบบของเลาล่ะพี่น้อง สร้างเลาเถาะ ความสุขของเลา บ้าก็บ้าก็โตเลาล่ะบ้า <laughs> เลาเฮ็ดให้เบิ่งก็เบิ่งโลด แม่นบ่
บ้าก็บ้าสิวะ
ยอมรับไหมว่าตัวเองบ้า ทำให้คนดีดู
ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่
<laughs>
มายังช่วยบอกถ้าเธอใจดี
เอา รู้จักบ่เขาว่า บ้าไปแล้ว ทำให้คนดีดูคนบ้านะ <laughs> เอาเฮ็ดลองมึงดู กำลังปรับปรุงค่ะ มัน โจมขึ้นโจมลงก็สิหลุดแน่ล่ะ คือบ่แนวมัดเทิงๆค่อยบ่ได้ปวดแขน
มัดใส่เดี๋ยว
เอาก็เอาแนวมัด
ลองมันก่อนเนาะ ไหลดีแล้วครับ ดีวะ
บ่เห็นหงทางนี้ เดี๋ยว ไปทางนู้นก่อน
เดี๋ยว มันถือก่อน
หืม
น้ำมันไปถือกันนั่น
เอาแนวคุมมันไว้ทีละ เอาแนวกันไว้ หาแนวกันไว้ หาแนวมาลอง
แนวว่ากันไว้
ใช่
ไปที่ หาที่
ถุงปุ๋ยก็ได้ตัว